ไม่ว่าจะเป็นนิสัยหรือความเชื่อของตัวเราที่สั่งสมมาตั้งแต่เด็กๆเนาะ มันยากที่จะเปลี่ยน แต่ไม่ใช่ว่ามันจะเปลี่ยนไม่ได้ สิ่งต่างๆที่เราทำตั้งแต่เด็กๆ มีความเชื่อมาคนอื่นใส่ความคิดมาว่าตอนเด็กเราไม่รู้อยู่แล้วเนาะว่าสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือว่าเป็นสิ่งที่แบบว่า เป็นความคิดของผู้ใหญ่ที่มาเอาความเชื่อมาใส่หัวของเราและเราก็เชื่ออย่างนั้นมา อย่างเช่นสมัยเด็กๆเนาะเราเป็นเด็กต่างจังหวัดใช่ไหมเขาไม่ให้กินกึ๋นน่ะ ซึ่งพ่อแม่ก็บอกว่าถ้ากินกึ๋นแล้วมัน เรียนไม่เก่งนะมันหนามันปึกอ่ะมันปึกเนาะถ้าภาษาอีสานเนาะเราเป็นเด็กต่างจังหวัด แล้วมันก็จะเป็นแบบทำให้เรียนไม่เก่ง เพราะว่ากึ๋นน่ะมันจะหนามันจะเหนียวนิดนึงเนาะ แต่ที่จริงแล้วตอนถ้าเรากินตอนสมัยเด็กๆอ่ะมันเหนียวแล้วมันจะเคี้ยวยาก มันจะไม่ดีต่อร่างกายแล้วถ้าอันไหนที่เคี้ยวยากก็ย่อยยากเหมือนกันเนาะพ่อแม่เขาก็คงแบบมีความเชื่อไม่รู้จะสอนลูกยังไงแล้วก็เลยบอกแบบนี้สิ่งต่างๆเป็นความเชื่อที่เราสั่งสมกันมา บางอย่างก็ดีบางอย่างก็สมัยเนี้ยมันควรที่จะเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยได้แล้ว เนาะเพื่อให้เข้ากับสอดคล้องและเป็นความจริงที่สุดที่เราสามารถที่จะพิสูจน์ได้ในปัจจุบันนี้เพื่อ ชีวิตของเราให้มันดีขึ้นกว่าเดิมอันไหนที่เป็นสิ่งที่บอกว่ามันยาก นิสัยที่แบบว่าเราขี้อายเนาะตอนเด็กๆเราก็ เป็นคนที่ไม่กล้าเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองมากๆคือพูดต่อหน้าชั้นเรียนเนี่ย แต่เวลามาสอนลูกก็จะว่าให้กล้าไปเลยเพราะว่าเราเคยไม่กล้าไง แล้วเราก็อยากให้ลูกเรากล้าแสดงออกมีอะไรก็กล้าที่จะถามครูเนาะถ้าเราไม่รู้ก็มัน
อายครูบ่รู้วิชา
อายครูบ่รู้วิชาใช่ไหมลูกเนาะอายภรรยาไม่มีลูกอะไร <laughs> เนาะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อนๆถึงแม้มันจะยากมันลำบากขนาดไหนมันก็ใช่ว่าจะ เปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะชีวิตของเรามันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็สามารถที่จะพัฒนา ได้ในทุกๆวันเปลี่ยนความเชื่อก็อยากเปลี่ยนใช่ไหมเราอยากเปลี่ยนว่าเราสามารถที่จะทำได้เราสามารถที่จะ สื่อสารถ่ายทอดแบ่งปัน สิ่งที่เรา แรงบันดาลใจตรงนี้เนาะเราสามารถที่จะแบ่งปันไปยังเพื่อนๆได้เนี่ยเราก็ลงมือทำแล้วเราก็ฝึก คือฝึกทีละ คือเขาเรียกว่าฝึกให้บ่อยๆอะค่ะเนาะฝึกบ่อยๆแล้วทำซ้ำบ่อยๆแล้วเราก็เก็บผลลัพธ์ความสำเร็จเล็กๆมาผสมกันเนาะสุดท้ายแล้วเราก็จะเอาสิ่งเหล่านั้นมายืนยันว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนความเชื่อจากความไม่มั่นใจในตนเองจากสิ่งที่เราว่าเอ้ยฉันไม่ใช่คนแบบนั้นฉันทำไม่ได้หรอก ฉันอายฉันพูดไม่เก่งฉัน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันฝึกกันได้อะเนาะ แล้วทุกอย่างมันก็เอามา confirm แล้วก็ยืนยันในสิ่งที่เราทำ และเราก็ความสำเร็จสิ่งเหล่านั้นอะ เมื่อมันมาผสมกัน เมื่อมารวมกัน ก็กลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ก็กลายเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าเราสามารถที่จะทำได้ แล้วก็เปลี่ยนแปลงความเชื่อที่เรามีกับ ตัวเองได้ สิ่งไหนที่เป็นความเชื่อที่ดี สิ่งไหนที่เป็นนิสัยที่ดี ที่เราสามารถที่จะทำให้ตัวเองพัฒนาขึ้นในทุกๆวัน สิ่งนั้น เราควร ที่จะทำ เพื่อให้มันก้าวหน้าต่อไป หรือจะ เลือกความเชื่อเดิม ว่าตัวเองทำไม่ได้ ตัวเองไม่เก่ง ตัวเองไม่มีความสามารถ ตัวเองต้นทุนน้อย คือต่างๆนานาที่เราไม่กล้าลงมือทำ เราว่าทุกอย่างตอนที่เราลงมือทำตอนแรกเนาะ เรายังมองไม่เห็นความสำเร็จหรอก ถึงแม้คนอื่นเขาบอกว่า ให้จินตนาการถึงความสำเร็จไปก่อน มันจินตนาการไม่ได้อะ เนาะ มันจินตนาการไม่ออกว่ามันจะ เป็นความสำเร็จยังไง มันคิดได้แป๊บเดียวแล้วมันก็ความคิดลบ คำพูดลบ หรือสิ่งลบๆมันก็เข้ามากลบอยู่ในหัวเรา แล้วมันก็ทำให้แบบ ไปต่อไม่ได้อะ ก็เลยบอกว่าสิ่งไหนที่เราทำได้นะ เพื่อหักล้างความเชื่อ เพื่อหักล้างนิสัยของเรา สิ่งไหนที่เป็นเล็กๆ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ แล้วเก็บความสำเร็จเล็กๆต่อเนื่องกันในทุกๆวันทุกๆครั้ง ความสำเร็จเล็กๆนั้นก็จะกลายเป็นมวลยิ่งใหญ่ ก็จะกลายเป็นการเปลี่ยนความเชื่อ เปลี่ยนนิสัยของเราได้เนาะ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะ สิ่งไหนที่ว่ายาก สิ่งไหนที่ว่าเราอยากเปลี่ยนเพื่อทำให้ตัวเอง เก่งขึ้น ดีขึ้น มีตังเก็บขึ้น อะไรอย่างเงี้ย แล้วบางคนมีความเชื่ออย่างหนึ่งคือว่า เราอะ เป็นคนที่ใช้เงินเก่ง ไม่มีเงินแบบไม่รวยหรอก ก็คือแบบพูดดูถูกตัวเองอะเนาะ พูดดูถูกตัวเอง ซึ่งที่จริงตัวเองอะสามารถทำได้ เพียงแค่ไม่ทำเท่านั้นแหละเนาะ เพียงแค่ไม่ทำ เพียงแค่ไม่เก็บเงิน เพียงแค่ไม่เปลี่ยน ไม่จริงจัง ไม่ชัดเจนกับตัวเองว่า ต้องการอะไรกันแน่ ถ้าเราต้องการสิ่งไหน ถ้าเรากัดมันไม่ปล่อย เราลงมือทำเรื่อยๆ ผลลัพธ์มันก็จะเกิดขึ้น ปรากฏขึ้น เกิดการเปลี่ยนแปลงให้เราเห็น ไม่มากก็น้อย สิ่งต่างๆเหล่านี้เปลี่ยนได้นะคะ เพื่อนๆมายืนยัน มาจากคนที่พูดไม่เก่ง พูด ไม่ได้มีความมั่นใจในตัวเอง นี่จะออกกล้องออกสื่อเนี่ยนะ เพราะว่า มันคิดตั้งแต่แรกแล้ว คือเราตั้งใจว่าสิ่งต่างๆที่เราจะแบ่งปันไป ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่มีคุณค่าต่อตัวเองและต่อผู้อื่น เราก็จะทำ แล้วมันก็จะนำซึ่งความสุขใจ นำความภูมิใจมาให้ตัวเองเนาะ ภูมิใจยังไงล่ะภูมิใจว่าเราทำได้นะ เรามีคุณค่าต่อตัวเองและโลกใบนี้ เนาะประมาณนี้ประมาณนี้ขอบคุณเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้แล้วก็ให้เพื่อนมีความสุขและโชคดีขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า